สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมในใจ วันนี้ผมขอนำเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนมีประสบการณ์ร่วมกันมาเล่า คือเรื่องรอยยิ้มของพ่อแม่ เรื่องนี้แม้ฟังดูธรรมดา แต่ความจริงแล้วเป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง เป็นสิ่งที่สามารถชี้ทางบุญ ชี้ทางความกตัญญู และชี้ให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตได้อย่างชัดเจน เมื่อเราย้อนมองชีวิตของเราจะเห็นว่ารอยยิ้มแรกที่เราได้รับตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาดูโลก คือรอยยิ้มของพ่อแม่ แม้เรายังไม่รู้ภาษายังไม่เข้าใจโลก แต่พ่อแม่ยิ้มให้เราเสมอ ยิ้มด้วยความรัก ความเมตตา ยิ้มทั้งที่เหนื่อย ทั้งที่ทุกข์ รอยยิ้มนั้นไม่ได้เกิดจากความสะดวกสบาย แต่เกิดจากความเสียสละ พ่อแม่ยอมเหนื่อย ยอมอด ยอมสละความสุขส่วนตน เพื่อให้ลูกได้เติบโต ได้มีความสุข มีโอกาสที่ดีกว่า รอยยิ้มของพ่อแม่จึงมีค่ามากกว่ารอยยิ้มใดๆในโลก เพราะมันเต็มไปด้วยความหมาย เต็มไปด้วยความรักที่แท้จริง ลองคิดดูเถิดว่าเวลาที่เราทำสิ่งใดสำเร็จแม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เช่น เรียนหนังสืออ่านออกเขียนได้ มีงานทำ หรือแม้แต่พยายามเลิกนิสัยไม่ดี พ่อแม่ก็ยิ้มให้เราแล้ว รอยยิ้มนั้นคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลูก ไม่มีรางวัลไหนที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเท่ากับรอยยิ้มของพ่อแม่ แต่ในทางกลับกัน เวลาที่เราทำผิดทำให้พ่อแม่เสียใจ รอยยิ้มนั้นก็จะหายไป แทนด้วยน้ำตา ความทุกข์ ความกังวลใจ บางครั้งลูกอาจมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับพ่อแม่มันกลับใหญ่โตนัก เพราะท่านรักเรายิ่งกว่าตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มารดาบิดาเป็นพรหมของบุตร คือเป็นผู้ให้กำเนิด เป็นผู้เลี้ยงดู ปกป้อง คุ้มครอง ให้ชีวิต ให้โอกาส และเป็นครูคนแรกในโลกนี้ การทำให้พ่อแม่ยิ้มได้ จึงเสมือนการบูชาพรหม การบูชาสิ่งสูงสุดในชีวิตของเราเอง รอยยิ้มที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่แท้จริงแล้วมีคุณค่ามหาศาล ทั้งเป็นพลังใจ เป็นเครื่องเตือนสติ และยังเป็นผลบุญอันยิ่งใหญ่ที่ลูกสามารถทำได้ในชีวิตนี้ หนึ่ง รอยยิ้มของพ่อแม่คือเครื่องสะท้อนใจ เวลาที่ลูกทำดี ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด พ่อแม่ก็ยิ้มได้ แต่เมื่อใดที่ลูกพลาดทำผิดทำให้ท่านเสียใจ รอยยิ้มนั้นก็จะหายไป รอยยิ้มของพ่อแม่จึงเป็นกระจกเงา สะท้อนพฤติกรรมของลูกอย่างตรงไปตรงมา พระพุทธเจ้าตรัสว่า มารดาบิดาเป็นพรหมของบุตร รอยยิ้มของพ่อแม่จึงเปรียบเหมือนพรหมที่ประทานความสุขแก่ลูก สอง รอยยิ้มที่มาจากความเหนื่อย พ่อแม่ยิ้มได้แม้เบื้องหลังคือความเหนื่อยล้า บางครั้งต้องทำงานหนักอดทนกับความลำบาก แต่ก็ยังยิ้มเพื่อลูก เรามักจะลืมไปว่ารอยยิ้มของท่านไม่ได้เกิดจากความสุขสบาย แต่เกิดจากการเสียสละ ลูกที่มีปัญญาเมื่อเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่จะไม่หลงเพลิดเพลิน แต่จะระลึกว่าเบื้องหลังยิ้มนี้คือน้ำตาที่ท่านซ่อนเอาไว้ สาม รอยยิ้มของพ่อแม่คือบุญใหญ่ การทำให้พ่อแม่ยิ้มได้คือบุญที่มีผลแรงกว่าการให้ทานแก่ใครๆ พระพุทธองค์ตรัสว่าบุคคลบูชามารดาบิดาชื่อว่าได้บูชาพรหม หากเราจะถวายดอกไม้ธูปเทียนต่อพระเจดีย์ก็ยังไม่ประเสริฐเท่าทำให้พ่อแม่ยิ้มได้สักครั้ง ดังนั้นการทำให้พ่อแม่ยิ้มจึงเป็นบุญที่ลูกไม่ควรพลาด สี่ รอยยิ้มสุดท้าย วันหนึ่ง พ่อแม่จะจากเราไป ถ้าเราเคยทำให้ท่านยิ้มบ่อยๆ เราจะไม่เสียใจ เพราะเรามอบสิ่งที่มีค่าให้ท่านแล้ว แต่ถ้าเราเผลอทำให้ท่านร้องไห้มากกว่ายิ้ม วันนั้นจะเป็นความเสียใจที่แก้ไขไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ที่ยังมีเวลา จงทำให้รอยยิ้มของพ่อแม่เกิดขึ้นบ่อยที่สุด ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เรามักจะไปแสวงหาบุญที่วัด ถวายทาน รักษาศีล นั่งสมาธิ ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งดีงามทั้งสิ้น แต่รู้หรือไม่ว่าบุญอีกอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญไว้สูงสุด คือการบูชามารดาบิดา แม้เพียงเราเอ่ยถ้อยคำอ่อนโยนทำให้ท่านยิ้มได้เพียงครั้งเดียว บุญนั้นก็มากมายยิ่งนัก มีพุทธพจน์หนึ่งกล่าวว่า บุคคลบูชามารดาบิดาชื่อว่าได้บูชาพรหม ได้บูชาพระอรหันต์ ได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แปลว่าถ้าเราทำให้พ่อแม่ยิ้มได้ ก็เหมือนได้บูชาสิ่งสูงสุดทั้งปวงในโลกนี้แล้ว ดังนั้นการทำให้พ่อแม่ยิ้มได้ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นการสร้างบุญใหญ่ที่ใครก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินทองมากมาย ไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อมที่สุด เพียงแค่เราเป็นคนดี ไม่ทำผิดศีลธรรม ไม่ทำให้ท่านกังวลใจ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะเห็นรอยยิ้มจากท่านแล้ว แต่ในความจริงของชีวิตนั้น รอยยิ้มของพ่อแม่บางครั้งก็แฝงไว้ด้วยความเหนื่อยล้า หลายครั้งพ่อแม่ยิ้มทั้งๆที่ใจเจ็บ ยิ้มทั้งๆที่ท่านกำลังทุกข์ เพราะไม่อยากให้ลูกหนักใจ เมื่อเรารู้ดังนี้ เราจึงไม่ควรมองรอยยิ้มของพ่อแม่เพียงผิวเผิน แต่ต้องเห็นคุณค่า เห็นความเสียสละที่อยู่เบื้องหลัง ลูกที่มีปัญญาเมื่อเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่จะไม่หลงเพลิดเพลิน แต่จะสำนึกในใจว่า ยิ้มนี้เกิดจากความเหนื่อยของท่าน แล้วจึงตั้งใจใช้ชีวิตให้ดี ตอบแทนคุณให้ได้ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มีหลายวิธีที่จะทำให้รอยยิ้มของพ่อแม่ยั่งยืนอยู่กับเรา วิธีแรก คือความกตัญญู รู้จักคุณของท่านและหมั่นตอบแทน เช่น ดูแล เอาใจใส่ ยกมือไหว้ พูดจาไพเราะ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือบุญอันยิ่งใหญ่ วิธีที่สอง คือไม่ทำให้ท่านเดือดร้อน เลิกอบายมุข ไม่ทำผิดศีลธรรม ไม่สร้างหนี้สิน ไม่ก่อความทุกข์ให้ท่าน วิธีที่สาม คือสร้างบุญและอุทิศให้ท่าน ทำบุญตักบาตร รักษาศีล นั่งสมาธิ และอุทิศส่วนกุศลไปให้ แม้ท่านจะล่วงลับไปแล้วก็ยังได้รับผลบุญ วิธีที่สี่ คือสร้างความสำเร็จในชีวิตด้วยความสุจริต เพราะความสำเร็จของลูกคือรอยยิ้มและความภูมิใจสูงสุดของพ่อแม่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่ารอให้ถึงวันที่สายเกินไป วันหนึ่ง พ่อแม่ต้องจากเราไป หากวันนี้เรายังไม่เคยทำให้ท่านยิ้มเลย วันนั้นจะเต็มไปด้วยความเสียใจที่แก้ไขไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้เราหมั่นทำให้ท่านยิ้ม แม้ท่านจะลาลับไปแล้ว เราก็จะไม่เสียใจ เพราะเราได้ทำหน้าที่ของลูกอย่างเต็มที่แล้ว ดังนั้นจงใช้เวลาในวันนี้สร้างรอยยิ้มให้พ่อแม่ให้มากที่สุด ไม่ต้องรอวันพิเศษ ไม่ต้องรอให้พร้อม รอยยิ้มของพ่อแม่เป็นสิ่งที่สร้างได้ทุกวัน เพียงแค่เราทำดี พูดดี มีความกตัญญู ผมขอฝากข้อคิดท้ายสุดไว้ว่า อย่ารอให้ถึงวันที่ไม่มีพ่อแม่อยู่ข้างๆ แล้วจึงคิดถึงรอยยิ้มของท่าน แต่จงสร้างรอยยิ้มของท่านในวันนี้ ก่อนที่เวลาจะพรากไป